สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เรามาตัดยอดมะม่วงกันค่ะ ตัดยอดเพื่อส่งให้ลูกค้า ลูกค้าก็จะนำไปเสียบยอดหรือว่าทาบกิ่งค่ะ ส่วนวิธีการเลือกตัดเราก็จะเลือกกิ่งที่สมบูรณ์ กิ่งแข็งแรง กิ่งที่อวบ และที่สำคัญก็จะมีตาค่ะ ตาเขาจะเต่งๆ เวลาที่เราไปเสียบยอด เขาก็จะติดและแตกยอดได้อย่างง่ายดายค่ะ ส่วนวิธีการตัดเราก็จะเลือกที่มีตาและเราก็จะตัดเลยค่ะ เราจะตัดประมาณกิ่งละประมาณ1คืบค่ะ 1คืบหรือ1คืบกว่าๆค่ะ เราก็จะเลือกกิ่งที่มีตาเต่งๆค่ะ และจะเป็นกิ่งที่สมบูรณ์ กิ่งนั้นก็จะไม่อ่อนและไม่แก่จนเกินไปค่ะ หลังจากที่เราตัดยอดมาได้สักพักหนึ่งเราก็จะมาตัดใบของเขาออกค่ะ จะตัดใบให้รอบๆเลยค่ะ เพื่อที่จะสะดวกในการแพ็คให้ลูกค้าค่ะ ก็จะตัดแบบนี้ทุกๆกิ่งเลยค่ะ มะม่วงน้ำดอกไม้มันของเราเป็นมะม่วงสายพันธุ์ดี เป็นมะม่วงมันลูกใหญ่ ขายได้ราคาแล้วก็ยังมีรสชาติที่อร่อยอีกด้วยค่ะ เหมาะแก่การไปเสียบยอดหรือว่าเสียบข้างในการเปลี่ยนสายพันธุ์ให้กับต้นมะม่วงค่ะ และนี่คือ ยอดที่เราจะนำไปเปลี่ยนสายพันธุ์เราก็ตัดมาได้เยอะเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปแพ็คใส่กล่องที่บ้านค่ะ เพื่อส่งให้ลูกค้าค่ะ และนี่คือมะม่วงแก้วขมิ้นที่เราเปลี่ยนสายพันธุ์เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้มันค่ะ เมื่อเขาติดแล้วใบของเขาก็จะค่อยๆงามขึ้นและเป็นพุ่มใหญ่ค่ะ นี่คือจากยอดมะม่วงน้ำดอกไม้มันยอดเล็กๆ ตอนนี้เขาก็เริ่มโตเป็นแขนงใหญ่พุ่มใหญ่ให้เราแล้วค่ะ เราก็เปลี่ยนสายพันธุ์จากแก้วขมิ้นเป็นน้ำดอกไม้มันต้นเขียวงามเลยค่ะ ไม่นานก็จะมีผลให้เราเก็บกินแล้วค่ะ เคล็ดลับดีๆแบบนี้เพื่อนๆก็นำไปใช้ได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ